ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องทางบ้านนะครับที่ถามเข้ามาว่า วาล์วน้ำของผมคงจะปิดน้ำไม่สนิท <coughs> เนื่องจากว่าน้ำไหลย้อยตลอดนะครับทั้งที่ปิดเครื่องแล้วมันก็ยังไหลอยู่แสดงว่าวาล์วน้ำมันปิดน้ำไม่สนิทนะครับเลยถามเข้ามาว่า <coughs> ผมจะถอดออกมาล้างทีนี้ มันถอดยังไงเนี่ย ผมถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วแต่ว่ามันยังเหลือที่กระบอกมันอยู่มันเอาออกยังไงผมออกไม่เป็นช่วยทำคลิปให้ดูหน่อยประมาณนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูว่า <coughs> วาล์วน้ำแต่ละตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสองวาล์วหรือว่าวาล์วเดียวนะครับ มันจะมีวิธีถอด ไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่น <coughs> ไอตัวข้างในเนี่ยมันจะมีเกลียวนะครับบางรุ่นมันก็จะไม่มีเกลียวนะครับ เราก็เลย สับสนว่าจะถอดยังไงนี่นะครับถ้าเราไม่เคยถอดก็ถอดไม่ได้จริงๆด้วยนะครับทีนี้ <coughs> พี่น้องทางบ้านถามมาว่ามันถอดยังไงผมจะถอดให้ดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันถอดง่ายพวกนี้ครับ ถอดมาแล้วมันก็ไม่มีพิธีตองอะไรนะครับทีนี้ผมก็จะมาถอดให้ดูเลยนะครับ ทีนี้ครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเอง ถ้ามีตัวเดียวมันก็จะมี น็อตอยู่4ตัวนะครับมีวาล์วเดียวแบบนี้นะครับเนี่ยครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ <coughs> พอคลิปวิธีล้าง โซลินอยด์ น้ำเข้าถังเครื่องซักผ้าหรือว่า วาล์วน้ำเข้าถังเครื่องซักผ้าตัวแบบนี้นะครับ ก็เราผมก็เคยลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับการล้างโซลินอยด์น้ำหรือวาล์วน้ำนะครับ ทีนี้ <coughs> มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า พี่น้องที่ใช้เครื่องซักผ้า ที่มีวาล์วน้ำไม่เหมือนกันนี่แหละครับระบบของวาล์วน้ำมันต่างกันถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับพอเราถอดออกมานะครับถอดน็อตออกมาแล้วเราก็ยกขึ้นมาได้เลยประมาณนี้นะครับมันจะอยู่กันออกมาแบบนี้ออกมาง่ายแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นวาล์วน้ำพวกนี้ครับมันจะออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็อาจจะเอา <coughs> ถอดไอ้พวก ลูกยางหุ้มพวกนี้นะครับเอาไปล้างนะครับแล้วก็ ถอด แกนของมันที่เป็นคราบไอหินปูนติดแน่นนะครับแล้วในกระบอกตัวนี้มันอาจจะเป็นหินปูนเข้าไปสะสม ทำให้ไอตัวกระบอกตัวนี้ครับกระบอกเหล็กนะครับแกนเหล็กนะครับมันติดขัดเวลามัน ถูกสปริงดันออกมามันดันไม่เต็มที่เนื่องจากว่าแกนเนี่ยมันจะติดนะครับและประกอบกับไอตัวลูกยางที่ปิดน้ำนะครับ กับไอ หน้าตัวนี้ครับมันมีเศษหินปูนติดอยู่มันเลย <coughs> ปิดน้ำไม่สนิทนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันถอดง่ายนะครับเนี่ยถอดง่ายล้างง่ายนะครับ แล้วทีนี้บังเอิญว่าบางรุ่นที่พ่อบ้านหรือว่าพี่น้องทางบ้านถามเข้ามาครับ ไอ้ตัวนี้ <coughs> มันจะเป็นเกลียวนะครับนะครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นเกลียว มันถอดออกแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะมีเกลียวอยู่นะครับ ทีเนี้ย เราต้องหมุนตัวนี้ออกเท่านั้นเองนะครับวิธีการหมุน มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจทำเราอาจจะไปเอาคีมจับตัวนี้ครับ <coughs> เอาคีมจับตัวนี้บิด อาจจะทำให้ไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวกระบอกพลาสติกตัวนี้ครับ ที่หุ้มแกนตัวนี้ไว้อะครับเนี่ยครับ ที่มันหุ้มแกนตัวนี้ไว้ อาจจะ เสียหายนะครับ พอมันเสียหายแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้ไอ้กระบอกเหล็กนั่นครับ ออกมาไม่ได้นะครับพอมันออกมาไม่ได้แล้ว <coughs> เนี่ยครับ กระบอกเหล็กตัวนี้ครับ ถ้าเราไปจับบิดตัวนี้ครับ ทีนี้สมมติว่าเราออกไม่ได้ เราไม่รู้วิธีเอาออก เราอาจจะจับตัวนี้บิดนะครับ หลังจากที่เราบิดแล้วปุ๊บ <coughs> ไอ้แกนตัวนี้นะครับนี่ครับ มันเป็นพลาสติก มันถูกบีบเข้าไปพอมันบีบเข้าไปแล้วปุ๊บมันไม่อยู่ในตำแหน่งของมัน มันก็จะไปรัดไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ <coughs> เข้ายากออกยากแล้วทีนี้ครับ เขาจะมีสปริงดันไว้เท่านั้นเอง ดันออกมาดันเข้าไม่ได้ตอนที่มันเข้ามันจะเปิดน้ำ กระแสไฟจะวิ่งเข้ามาตรงโซลินอยด์ตัวนี้ ไปดึงตัวนี้หุบเข้าไปทำให้น้ำเข้าถังได้นะครับถ้าแกนตัวนี้ถูกไอ้ตัวนี้ที่เราบีบมันนะครับ เป็นรอยไอ้ตัวนี้เข้าก็ไม่สนิท ปล่อยน้ำก็ ไม่เต็มที่นะครับ เข้าไม่สนิท นะครับ มันจะดึงเข้าไปแบบนี้ปล่อยน้ำนะครับ หลังจากนั้นมาพอเครื่องปิดน้ำแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวนี้ก็ออกมายาก ดันออกมายาก ดันออกมาเพื่อที่จะมาปิดยางตัวนี้ครับ มันจะปิดหน้ายางตัวนี้นะครับ พอมันจะปิดหน้ายางตัวนี้ปุ๊บปรากฏว่าแกนตัวนี้ครับมันถูกสปริงดันมาไม่ไหว เนื่องจากว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นรอยที่เราเอาคีมบีบตอนที่เราจะเอาออกนะครับเนี่ยครับ ที่เราจะเอาออกนะครับ มันเลยทำให้ออกมาไม่ได้ทำให้น้ำไหลได้ตลอดเหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วอย่างวิธี <coughs> ที่พ่อบ้านถามมา ก็น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับนะครับเพราะรุ่นนี้เขาจะมีเกลียวเขาถอดออกมาไม่ได้เลยนะครับ ไม่เหมือนพวกนี้นะครับถ้าเป็นพวกนี้ มันจะง่ายหน่อยนะครับเนี่ยครับ หลังจากที่เราถอดไอ้ตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับ ถอด ตัวโซลินอยด์ออกมาปุ๊บนะครับถอดออกมาแล้วปุ๊บมันก็จะออกมาได้เลยครับนะครับ มันจะอยู่คนละส่วนกันเลยเนี่ยครับเพราะว่ามันจะใช้ตัวไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ตัวไอ้โครงสร้างของโซลินอยด์นะครับ ไปกดทับไอ้ตัวนี้ไว้นะครับแต่ไอ้ตัวนี้มันใช้เกลียวหมุนเข้าเอาเองเลยนะครับ เมื่อพี่น้องทางบ้าน เจออาการนี้ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอาออกยังไง เพราะเห็นที่เขาทำคลิปกันมันเป็นแบบนี้นะครับ มันออกง่ายนะครับ หลังจากนั้นมา ถ้าเราจะเอาตัวนี้ออกมันจะมีคีมเฉพาะมันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คีมแบบนี้ครับปลายมันจะงอลงนะครับพอมันงอลงแบบนี้ครับแล้วก็เอาคีมนี่เขาจับแล้วก็หมุนได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีก็เอาคีมแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราก็จับ ตรงร่องของมันนี่นะครับเนี่ยครับตรงช่องของมันช่องของเขาจะมีอยู่นะครับ กดลงไปหน่อยแล้วก็หมุนนะครับเนี่ยครับหมุนเลย เนี่ยครับ พอมันคลายออกมาแล้วปุ๊บแล้วก็เอามือหมุนออกมาได้เลยนะครับเนี่ยครับ มันจะมีเกลียวเนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้เขาก็จะมีเกลียวไอ้ตัวนี้ก็จะมีเกลียวเพื่อที่จะหมุนเข้าหากันได้นะครับตัวเนี้ย <coughs> เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจนะครับ ว่าจะออกไงเพราะมันออกแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะมันมีเกลียว และอย่าเอาคีมไปจับตัวนี้บิดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ห้ามเลยนะครับไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเสียเลย <coughs> เราต้อง หาวิธีเอาคีมจับแบบนี้ครับแล้วก็หมุนเลยครับ หมุนได้ หลังจากที่มันหมุนได้แล้วเราก็เอาไปทำความสะอาดได้ตามสบายนะครับ ล้างช่องมันให้ดี <coughs> เสร็จแล้วเราก็ มาเอาตัวนี้ออกนะครับนะครับเอาตัวนี้ออกไปล้างนะครับพวกหน้ายางพวกนี้ครับแล้วกลับเข้ามาใส่ตามเดิมปกติของมันนะครับ แล้วก็ล้างไอ้ตัวนี้ให้ดีอย่าให้คราบติดและตรงพลาสติกข้างหน้าเนี่ยครับเราต้องล้างความสะอาดให้ดี <coughs> จากนั้นมาแล้วก็ มาทำความสะอาดในกระบอกนี้ด้วยนะครับไม่ให้มันเป็นคราบ หินปูนหรือว่าคราบน้ำตะกันน้ำติดเนื่องจากว่ามันจะไปกีดขวางกับไอ้ <coughs> ตัวกระบอกเหล็กนี่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับกระบอกเหล็กตัวนี้จะยืดหยุ่นไม่ดีนะครับเลยเกิดการน้ำรั่วน้ำไหลนะครับอันนี้ครับ <coughs> อันนี้พ่อบ้านถามเข้ามาหรือว่าพี่น้องทางบ้านที่ถามเข้ามาคงจะเป็นรุ่นนี้นะครับ <laughs> เนี่ยครับคงจะเป็นรุ่นนี้แน่ๆเนื่องจากว่า มันออกไม่ได้มันออกยังไงเนี่ยมันเป็นเกลียวหรือยังไงประมาณนี้ก็ออกแบบนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยมันมีเกลียวของมันอยู่นะครับเนี่ยครับ วิธีออกก็อย่างที่ผมเอาออกให้ดูเมื่อกี้นะครับอย่าเอาคีมไปจับตรงนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยจับแบบนี้ไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้เสียเลยครับ ปกติผมก็จะใช้คีมที่มัน มีขาแหย่ลงมาประมาณนี้ครับพอเอาจับปุ๊บเราก็หมุนได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับ เราไม่มีแล้วก็เอาคีมปกตินี่ก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ครับจับไอ้ตรงนี้ครับ จับตรงร่องของมันนี่นะครับเนี่ยครับแล้วก็หมุนเลยครับ นะครับ พอมันหมุนออกมาได้ปุ๊บแล้วก็หมุนจับตัวนี้หมุนได้นะครับเนี่ยครับหมุนออกมาได้เลย สำคัญอย่าเอาคีมไปบีบตัวนี้ก็ใช้ได้ นี่นะครับก็มีประมาณนี้ ที่พี่น้องทางบ้านถามเข้ามาว่า มันออกยังไงเนี่ยไม่เหมือนอันพวกนั้นเลย ที่เห็นในคลิปอ่ะมันทำไมมันออกง่ายแต่อันนี้ออกไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นเกลียวนะครับอันนี้มันไม่มีเกลียวเราสามารถดึงมาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับแล้วก็เอาแหย่เข้าไปตามปกติจากนั้นมาก็เอาโซลินอยด์เข้าเสียบ มันก็ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้มันมีเกลียวนี่นะครับอ้าว มันมีเกลียวแบบนี้เราต้องระมัดระวังอย่าให้ตัวนี้เสียกันแล้วกันนะครับ เพราะมันมีเกลียว หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเราก็เอาใส่เข้ากระบอกมันเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็หมุนหมุนหาร่องรอยของมันเนี่ยครับแค่นี้มันก็ไม่รั่วแล้ว แล้วก็รัดเข้าไปอีกหน่อยนะครับ นะครับ ทำแบบนี้ครับ แค่นี้มันก็ไม่รั่วแล้ว เพราะไม่ต้องหมุนแรงจนเกินขนาดก็ได้เพราะยางมันเล็กนิดเดียว แค่หมุนพอหนืดมือนิดหน่อยมันก็ไม่รั่วแล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถาม พี่น้องที่ถามเข้ามาว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นเกลียวหรือยังไงมันถึงออกไม่ได้ มันเป็นเกลียวครับตัวนี้ครับรุ่นมีเกลียวนะครับโซลีนอยด์รุ่นนี้ครับเขาจะมีเกลียวเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่พี่น้องถามเข้ามาว่าเอาออกยังไงก็ออกแบบนี้นะครับอ้าว สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ